นายวันชัย รุจนวงศ์อธิบดีอัยการฝ่ายต่างประเทศเปิดเผยความคืบหน้าเรื่องการขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนจากประเทศมาเลเซียว่านายจุลสิงห์ วสันตสิงห์อัยการสูงสุดลงนามในคำร้องดังกล่าวแล้วขั้นตอนหลังจากนี้คือกระทรวงการต่างประเทศของไทยจะส่งเรื่องไปให้กระทรวงการต่างประเทศของมาเลเซียเพื่อยื่นคำร้องต่อศาลมาเลเซียพิจารณาส่งตัวนายซีดากาสตาเดสมาซุสมายังประเทศไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนและเขาเป็นผู้ที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาร่วมมีวัตถุระเบิดซึ่งระเบิดที่ถนนสุขุมวิท 71 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและหลบหนีออกนอกประเทศไปยังมาเลเซียขณะที่พลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ2เรื่องก็คือสารที่คาดว่าจะก่อให้เกิดระเบิดซึ่งตำรวจพบในห้องพักของนางโรฮานีไลล่า ซึ่งเป็นผู้ต้องหาชาวอิหร่านอีกคนที่ถูกออกหมายจับครับรวมทั้งการตรวจสอบเรื่องของสติกเกอร์ที่มีข้อความเดียวกันกับตำรวจนะครับที่พบในย่านสุขุมวิทห้องพักนางโรฮานีรวมไปถึงใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของกลางส่วนในวันพรุ่งนี้ตำรวจก็จะนำตัวนายซาฮาอีไปขอศาลอาญากรุงเทพใต้ในการฝากขังต่อไปครับ